สวัสดีครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมเพชรแต่ละร้านราคาถึงไม่เท่ากันครับ
Audio Jungle.
วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราคาของเพชรนะครับในแต่ละร้านทำไมถึงไม่เท่ากัน คือมีคนทักเข้ามาถามผมเยอะมากว่าราคาของเพชรเนี่ย เอ้ยทำไมแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันล่ะน้องไฮนะครับผมต้องมาบอกเลยว่านะราคาเพชรของแต่ละร้านเนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนนะเพราะว่าเพชรเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ 4CS นะครับผมทุกคนน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่า 4C เนี่ยคืออะไรนะครับ Carat Cutting Color Quality นะครับผม4อย่างเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดราคาของ สินค้าชิ้นนั้นๆนะครับผมยิ่งคุณภาพ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่ ราคายิ่งสูงตามมากขึ้นเท่านั้น นะ หมายความว่ายังไงหมายความว่านะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะกัน เช่นนะครับ น้องหมานะครับน้องสุนัขนี่เองน้องสุนัขเนี่ยนะน้องสุนัขทำไมราคาถึงแตกต่างกันล่ะเฮ้ยในเมื่อน้องสุนัขเนี่ยก็เหมือนกันหมด เข้าใจไหมก็คือหมาก็คือเป็นสัตว์สายพันธุ์หนึ่งใช่ไหมเอ้ยทำไมราคาถึงแตกต่างกันบางตัว 5,000 บางตัว 20,000 บางตัว 50,000 บางตัว 100,000 มีเกรดเลี้ยงเล่นเกรดประกวด โหบางตัว3 ล้านกว่าบาทนะ ทำไมล่ะ เพชรก็เหมือนกับ สิ่งของอย่างอื่นเลยครับเพชรเนี่ยยิ่งสวยเหมือนนางงามมากเท่าไหร่นะครับราคายิ่งแพงตามคุณภาพมากเท่านั้นนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับ 4C ละนะบางร้านเนี่ยอย่างเช่นเพชรตามรูปภาพนี้เลยครับ 30,000 กว่าบาทนะครับ บางร้านเนี่ยเฮ้ยเพชรอย่างเงี้ยแบบเดียวกันเดะเลยนะเหลือ 10,000 กว่าบาทเฮ้ยทำไมล่ะ ทำไมล่ะเฮ้ยผมต้องบอกก่อนนะว่าร้านที่ขาย 30,000 เนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้บวกกำไรเยอะนะอันนี้ผมต้องพูดเลยนะ ร้านที่ขาย 30,000 เขาไม่ได้บวกกำไรเยอะ เพราะว่าเฮ้ยผู้ผลิตนะครับก็คืออย่างผมเนี่ยนะก็ใช้เพชรคุณภาพสูงเนาะบางร้านก็ใช้เพชรคุณภาพสูง นะ แล้วเอ้ยไอ้ 10,000 เนี่ย บางทีนะครับเขาอาจจะใช้เพชรแบบคุณภาพต่ำหน่อย นะเพื่อให้ราคามันถูกลง นะครับผม อันเนี้ยแล้วแต่พิจารณญาณนะครับผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยไอ้ร้าน 10,000 เนี่ยมันแบบแย่กว่าร้าน 30,000 นะ แต่ว่าอันเนี้ยผมมาพูดให้ฟังนะว่าทำไม ก็เพราะว่า 4C นี่แหละครับ ร้าน 10,000 เนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเพชรของฉันน่ะ VVS นะน้ำ99นะน้ำ98นะ ซึ่งพอแกะออกมานะให้ผู้เชี่ยวชาญดูอย่างเช่นสถาบัน GIA หรืออะไรเนี่ยแกะออกมาดูปุ๊บไอ้เหี้ยคุณภาพไม่ตรง นะครับผม นี่แหละครับทำไมราคาของแต่ละร้านเนี่ยราคาถึงไม่เท่ากันบางชิ้นถูกบางร้านถูกบางร้านแพงนะครับผมฉะนั้นนะครับเวลาจะซื้อเพชรนะ คือว่าผมอยากบอกว่าแบบดูความน่าเชื่อถือของเขา ดูความจริงใจของเขาครับนะแล้วก็ดูว่าเฮ้ยหน้าร้านเขาเป็นยังไงเขามีบุคลิกยังไงเขาขายราคาเท่าไหร่ นะครับผมเนาะ เพราะว่ามีคำถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วผมก็แบบ ผมก็อยากตอบให้ทุกคนได้รู้ว่าตรงนี้แหละนะที่ทำให้ราคาแตกต่างกัน ราคาแกปตรงนี้แหละที่แตกต่างกันนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปประมูลเพชรเนี่ย ในราคาที่ถูกมากๆหรือว่าซื้อในราคาที่ถูกมากๆเนี่ย นะอย่าเพิ่งดีใจนะครับนะ กลับมานะครับลองส่องลูปดูเพชรก่อนนะครับ step หนึ่งเลยก็คือ ลองส่องลูปดูเพชรก่อนครับ ก็เอาลูป15 เท่าเนี่ยส่องดูเลยว่าเอ้ยข้างในเนี่ยมีตำหนิหรือเปล่า นะครับ2นะครับ ดูเปอร์เซ็นต์ของทองด้วยนะบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้ทอง 9K ก็ได้ นะแล้วเขาบอกว่า 18K คุณไม่มีทางรู้หรอกนะครับ ลองส่องเปอร์เซ็นต์ของทองดูนะครับจะทำยังไงครับไปหาร้านค่ะไปหาร้านเลยครับมีร้านตามห้างอยู่ที่เขาเนี่ยรับ แบบ รับ เขาเรียกว่าอะไรเช็คเปอร์เซ็นต์ของทองอ่ะมันจะมีร้านเช็คอยู่นะลองไปดู หรือว่าลองเช็คที่ร้านผมก็ได้นะลองมาเช็คที่ร้านผมก็ได้ผมยินดีครับเนาะ และนะครับ อย่างที่3ครับ นะบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้เพชรปลอมแซมไปกับเพชรจริงนะครับอันนี้น่ากลัวสุดนะครับ ก็คือว่าจะตรวจยังไงครับก็1ครับเข้าสถาบัน GIA ครับนะแต่ถ้าคุณซื้อมาด้วยตัวเรือนแบบมาเป็นแบบตัวเรือนเพชรเลยเนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือ ซื้อเครื่องหนึ่งครับ ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาท นะเป็นเครื่องตรวจเพชรปลอมแบบเป็นแหวน ของ C ที่ตรวจ CVD นะครับผมหรือว่านะไปร้านที่คุณเชื่อใจเนาะหรือว่ามาร้านผมก็ได้ผมตรวจให้ฟรีนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าเม็ดไหนเป็นเพชรจริงเนาะหรือว่าไปร้านที่คุณเชื่อใจก็ได้นะให้เขาตรวจให้เนาะ ฉะนั้นนะครับ ราคาของเพชรเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพ เนาะทุกคนเข้าใจกันแล้วเนาะ ฉะนั้นนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่านะไม่ใช่ร้านผมเนี่ยดี นะครับหรืออะไรนะครับแต่ผมเนี่ยอยากมาแบ่งปันนะครับสำหรับคนที่ เป็นผู้บริโภคมาก่อนและมาเป็นพ่อค้านะครับผมก็อยากมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยเนี่ย เวลาเขาขายเนี่ยทำไมราคาถึงไม่เท่ากัน นะครับเฮ้ยบางร้านแพงบางร้านถูกเนี่ยอันนี้แหละคือคำตอบนะครับผม และผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่โดนหลอกนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับนะ ขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่ดีนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผม ช่วย คอมเมนต์ใต้ภาพมาให้หน่อยหรือว่ากดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและกดติดตามเพจผมด้วยเดี๋ยวผมจะมีความรู้ใหม่ๆเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูเสมอๆนะครับผมนะหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยผมจะได้เอาไปแบบทำคลิปวิดีโอใหม่และให้ความรู้พวกท่านใหม่ ในรอบหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ